ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องเกษตรชาวบ้านนะครับ วิถีพอเพียงนะครับวันนี้มีงัว งัวงามนะครับงัวงามงัวลูกนะครับงัวงามงัวลูกมี อ่าใครสนใจนะครับ สนใจตัวนี้ งัวตัวนี้นะครับงัวลูกนะครับสี่แปดนะครับเอ้ย งัวลูกเนี่ย สองหมื่นแปดนะครับสองหมื่นแปดราคาก็ ว่ากันได้นะครับสองหมื่นแปดเป็นงัว งัวเจ็ดเดือนนะครับเบิ่งเบิ่งนะครับงัว งัวลูกนะครับ สองหมื่นแปดนะครับงัวงัวลูก ใหญ่ยาวงามนะครับลงเบิงบ่มีตำหนินะครับตำหนิ ไม่มีตำหนิเลยเป็นงัวแม่นะครับงัวแม่ ใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้นี่คือสองหมื่นแปดนะครับคู นะครับ ก็ส่วนส่วนตัวแม่นะครับแม่นี่ตัวนี้ท้องนะครับท้อง นะครับท้องท้อง อยู่นะครับท้องไก่แล้วนะครับเบิงเบิง นะครับเบิงเบิงขนเบิงย่างมันนะครับมามัน นะครับ ตอนนี้นะครับงวดตัวนี้นะครับ งวดเป็นทองที่สองนะครับทองที่สองนี่ทองนะทองที่สองนะครับเบิงนุ่มเบิงยางออกนะครับงวดตัวนี้นะครับสมสำหรับแม่นี่ สี่ สี่หมื่นเจ็ดนะครับงวดแม่สี่หมื่นเจ็ดนะครับ ราคาก็ คุยกันได้นะครับ คุยกันได้นะครับใครสนใจนะครับลงเบิงนะครับ ลูกแม่นะครับบางทีแม่แม่มันนะครับนี่ครับลูก กระท้องก็ใกล้แล้วครับกันไว้เอาไปก็น่าจะ ได้ลูกแบบนี้นะครับ ลูกมันนะครับ ลูกมัน ใหญ่เฮือนนะครับส่ง นะเป็นส่งผู้พอนะครับ มันเป็นง่วงงามนะครับง่วงงามแดงนะครับลงขนนะครับ ขน นะครับท้องนะครับเป็นงัว นะครับแม่มันเห็นลูกนะครับ ลูกลูก สองหมื่นแปดนะครับสองหมื่นแปดกับราคาคูกับเจ็ดหมื่นต้นๆนะครับเจ็ดหมื่น นะครับเจ็ดหมื่นกับต่อรองกัน นะครับ ขายสองตัวขายเลยนะครับเจ็ดหมื่นนะครับ สองตัวขันออกความกันนะครับขันขายแยก ตัวลูกนะครับ ตัวลูกง่วงงามนี่ครับลูกง่วงงามนี่ครับสองหมื่น สองหมื่นแปดนะครับ ตัวแม่ทองม่าน ม่าน ม่านไก่สิออกแล้วนะครับม่านไก่สิออกแล้วก็ สี่หมื่นเจ็ดนะครับสี่หมื่นเจ็ด นะครับ สนใจก็ขอมา สอบโทรมาสอบถามนะครับศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าสามแปดห้านะครับ งัวเป็นงัวแดงฮะงัวแดงงัว งัว ถือว่าถืออยู่นะครับ พิกัดอยู่บ้านคุ้มนะครับตำบลพรสวรรค์นะครับ